ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่กันที่ ซีคอนบางแคนะครับ แล้วก็ที่ซีคอนวันนี้เขาบอกเขาเล่นใหญ่เลยนะ <laughs> เล่นใหญ่ก็คือเนี่ยเขาโอ้โหยก จังหวัดทางภาคเหนือลงมาที่ในห้างเลยนะครับนี่ ตระการตาประเพณีแล้วก็มีขบวนแห่ ผ่านไปเมื่อ5 โมงเย็นครับเรามาไม่ทันตอนนี้ช่วงเวลาประมาณสัก6 โมงเย็นแล้วนะครับ ขบวนแห่เขาเรียกว่ามีชื่อว่าปอยหลวงนะครับ แล้วก็เขาจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยแต่เรามาไม่ทันเสียดายนะครับไม่เป็นไรงานนี้นะครับเขามีเนี่ยเห็นไหม เขามีอะไรมาแสดงให้ดูบ้างเนี่ยมีการแสดงดนตรีนะครับแล้วก็มีการ โชว์อาหารทางภาคเหนือต่างๆนะครับ แล้วก็งานเนี่ยชื่องานแอ่วตลาดกาดหมั้วนะครับปอยหลวง 2466 นะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็งานนี้จัดณวันที่ 23 มีนาคมถึง 2 เมษายนนะครับ จัดกันยาวๆนะครับที่ชั้น 1 ซีคอนบางแคฮอลล์นะครับอยากให้มาเที่ยวกันเยอะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันครับว่าเขาขายอะไรกันบ้าง นี่เห็นแล้วนะมีงาน DIY ด้วยนะครับนี่โอ้ เวทีใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหยาวไปถึงนู้นเลย อ่ะเดี๋ยวลงไปดูกันครับ อ๋อภายในงานนะครับก็มีวิดีทัศน์นะครับ นี่คือ ครูบาศรีวิชัยนะครับ ครูบาแห่งเมืองล้านนานะครับนี่ คนก็นั่งกิน เขาเรียกอะไรขันโตกเหรอนะโอ้ ต่อไปเรามาดูนี่งานฝีมืองานหัตถกรรมเลยอ่ะ นี่นะครับ นี่ฝีมือระดับอาจารย์เลยนะเนี่ย ดูดิ นี่เห็นไหมเขา โอ้นี่เขากำลังหมุนหมุนหมุนเลยเขาปั้นสดๆเลยนะเนี่ย โอ้ปั้นขึ้นรูปสวยเลย โอ้โหนี่ภายในงานนี่เนี่ยเขาปั้นมานะครับแล้วก็มาทาสีนี่แต้มสีอย่างนี้นะครับโอ้โหสวยเลยอ่ะ โอ้ อ่ะ โอ้ยคนให้ความสนใจกันเยอะนะส่วนนี้ก็ นั่งกินกาแฟกัน กาแฟสดกาแฟสด มีภาพวาดด้วย นี่นะครับ โอ้ให้อารมณ์อบอุ่นนะครับ งานนี้จัดยาวๆเลยเช่นกันนะครับนี่ อ๋อนี่อะไรคือขนมน้ำอ้อย เป็นน้ำตาลเหรอข้าวเกรียบอีก นี่นะถั่วทอด แผ่นละ15 บาทนะครับมีข้าวเกรียบด้วย นี่ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันนะครับ นี่ปอกข้าวหลามครับนี่ข้าวหลาม ข้าวหลามไส้ถั่วงา นี่ครับ นี่ ลุงเงินกาแฟหม้อดินนะโอ้โหเป็นกาแฟอย่างนี้นะ มะนาวก็มีขายนะ มะนาวนี่มาจากสวนสดๆเลยอ่ะโอ้โหเขาจะมียาวไปถึงตรงนู้นเลยนะร้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจัดดูทีละกลุ่มก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเวทีนะเขียนว่าปอยหลวงโอ้มีนักดนตรีขึ้นไปประจำ ละเดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลง นี่นะครับตรงนี้ก็เป็น เป็นเวทีของครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ จัดยิ่งใหญ่มากเลยดูสิ โอ้โห ไม่รู้ว่าภาพมันจะเก็บหมดหรือเปล่าเดี๋ยวเฉียงๆแล้วกันเนาะ นี่นะครับ ครูบาศรีวิชัยจำลองนะครับ อุ้ยของกินจากภาคเหนือเต็มไปหมดเลย นี่อันนี้เป็นเนื้อเค็ม เนื้อเค็มเนื้อทุบ อันนี้ก็แคบหมูนะอ๋อ แล้วก็พวกน้ำพริกนะครับเนี่ยแกงหังเล น้ำพริกจิ้นหมูนะครับเนี่ย โอ้จะเริ่มมีตัวอักษรที่เรา อ่านยากละ อ๋อตรงนี้มีดนตรีด้วย โอ้นั่งกินไปด้วยแล้วก็ <laughs> นั่งดูการแสดงไปด้วยโอ้อย่างก็ เยี่ยมเลยแขกบ้านแขกเมืองนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเฉาก๊วยเป็นขนมหวานดูดิ นี่ไส้อั่วนี่ไส้อั่วหมูก็มีให้ชิมด้วย ไส้อั่วหมูตรงนี้ก็เป็นเนี่ยชุดขนมหวานเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับนี่แล้วเขานั่งทำกันอย่างนี้ครับ โอ้ นี่นะครับขนมจีนเนี่ย โอ้โหหันด้านหลังมาก็เจอ อันนี้คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นพวกแกงอะไรสักอย่างอ๋อข้าวซอยข้าวซอย นี่นะครับนี่แคบหมู เนี่ยอาหาร แบบว่าภาคเหนือเลย ขอบคุณซีคอนเลยเห็นไหมนะ ยกมา แบบ มาให้คนกรุงได้กินกัน เนี่ยแล้วพวกแม่คงแม่ค้าเนี่ยก็ หน้าตาแบบว่าน่ารักน่ารักงั้นนะครับนี่ซุ้มน้ำนะซุ้มน้ำ มีน้ำมะตูมเก้งฮวยลำไยดูดิ <laughs> มีติ๋มหลอดด้วย นะครับเนี่ยติ๋มหลอด ก็ให้บรรยากาศแนวแบบ งานวัดเหมือนกันนะ โอ้เนี่ยเมื่อก่อนเราจะเคยเห็นเนาะ สวยสวยสวย นี่นะครับ ส่วนเสื้อผ้า ผ้าเนี่ย อ๋อ นี่นะครับเนี่ยเขาเรียกม่อนฝ้ายเหรออ๋อ นี่นะครับโอ้โห เป็นแบบนี้แบบแนวที่หุ่นเขาใส่เลย ตรงนี้คนเยอะมากๆเอาไงดีไปไงดี <laughs> ไปหน้านี้ดีกว่า โอ้คนให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับ แล้วก็เนี่ย ของเติมอยู่เรื่อยๆเลยแสดงว่าขายดี นี่นะครับโอ้คนนั่งกินกัน วันนี้งาน handmade เลยนะครับนี่ จักสาน เป็นรูปสัตว์ต่างๆดอกไม้นะครับนี่แม่ค้าก็หิวเป็น อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นนึ่ง โอ้นี่อะไรเอ่ย มันปูเหรอโอ้ ปู ก็แบบปูอ่องปูอ่อง นี่ผ้าถุง แล้วก็มีย่ามด้วยนะครับเนี่ย แม่ค้าสวยแม่ค้าสวย <laughs> นี่น้ำผึ้งป่าก็มานะครับนี่ตรงนี้แคบหมูเลย ไส้อั่ว นี่ขนมครกก็มีนะครับนี่ โอ้โห นี่นะคนเดินกันเต็ม เขาจัดบรรยากาศแบบว่าเหมือนกับเราได้ไปเที่ยว <laughs> ดูดิย้อนยุค มีน้ำพริกลาบเป็นไงเอ่ย โอ้โห นี่นะเตา <laughs> โอ้ นี่มีอะไรอะข้าวกั้นจิ้นเหรอข้าวเงี้ยว โอ้ เนี่ยเนาะ โอ้โห ตรงนั้นมีนอกจากจะมีน้ำผึ้งแล้วมีรังผึ้งมาขายด้วย เนี่ยเห็ดลมทอด โอ้กำลังทำเลย อ่ะไปดูเรื่อยๆครับดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆนี่ แคบเนื้อ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะโอ้เยี่ยมเลย แต่เห็นนะไก่ย่าง โอ้โห <laughs> ยำเยิ้มชอบโอ้มีเครื่องดนตรีด้วยอ่ะ นี่นะครับนี่ ซึ้งอ๋อมีหลากหลาย แล้วก็มีนวดตอกเส้นอีกอ่ะดูสิ ว้าว โอ้ นี่คืออะไรเอ่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่หรือเปล่าเรามาไม่ทันนะ หรือมันก็อาจจะเป็น prop นะถ่ายไว้ก่อนเพราะเราไม่เคยเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำมันนวดละ สมุนไพรต่างๆนะครับ เดินไปยาวๆก็เป็น เนี่ยร้านผ้า ครับ เป็นร้านผ้าถุงขายผ้าไหมขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สุดละตรงนี้สุดละ นี่ขายเครื่องประดับนะครับนี่ แล้วก็มีพวกแซมๆเป็นขนมแบบ ขนมนำสมัยขนมสมัยที่เราเคยเห็นอยู่ตามทั่วๆไปนะครับ ต่อไปเรามาดูงานฝีมือตรงนี้นะเขาวาดอะไร โอ้สวยนะเนี่ย เป็นงาน นี่เลยโอ้โห นำมาขายด้วยนะครับ สามารถซื้อเอาไปประดับบ้านได้อันนี้เป็นรูปประคบ นะ ตรงนู้นด้านหลังไม่รู้เป็นอะไรน่าจะเป็นแผนนวดแผนโบราณอ๋อก็มีที่นอนอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยที่นอนเขาสำหรับ นี่เลย ย่ำขางล้านนาเหรอโอ้โห <laughs> อ่านยากเหมือนกันนะครับบำบัดอาการปวดกระดูกทับเส้น นี่นะครับนี่แล้วเขาก็นอนโอ้ใครสนใจก็มาในงานได้ วันนี้เขาทำอะไรเอ่ย เป็น ทาผิว นะพวกโลออนพวกอะไรเนาะก็คือผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนี่แหละแต่เขาก็ ต้องทำให้มันเป็นสากลหน่อยเพื่อที่จะ ออกสู่ตลาด นะ นี่แอปเหรอตัวหน้า <laughs> ไม่รู้ เพราะว่า อ่านยากเหมือนกันอ่านยากเหมือนกัน นี่ข้าวแตนนะครับข้าวแตนโบราณ ข้าวแตนแบบพอดีคำเลยเล็กๆเล็กๆเนาะ อันนี้ขนมครกเนาะ แล้วก็อันนี้พวกผักทอดอ่ะกำลังทอดเลย ทอดมันทอดมัน อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำผักบุ้งกรอบนะครับนี่ โอ้ไข่ต้มเขาใสๆ อันนี้ก็เป็นปูนะครับ นี่แหนมหมก ไส้อั่วมาหลายร้านนะแสดงว่าแต่ละที่เนี่ยอร่อยเหมือนกันหมด ไข่ป่ามเป็นไงเอ่ย <laughs> ไข่ป่าม เราคิดว่าเราน่าจะพูดชื่อเขาถูก โอ้นั่นเหมือนอะโวคาโดเลยใช่ไงอะโวคาโดอะโวคาโดนะ ไปดูสิ อ๋ออะโวคาโดคั้นอย่างนี้ โอ้นี้อันนี้หนังไก่ชอบเลยหนังไก่ทอด <laughs> หนังไก่ทอดแล้วก็น้ำจิ้มนะครับเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย เราไม่รู้อ่ะ คล้ายๆบ้าบิ่นเนาะ มีน้ำราดด้วย แล้วก็มีเมี่ยงนะเป็นขายเป็นชุดๆโอ้โห ไปดูอีกฝั่งกันครับไปดูอีกฝั่งกัน อีกฝั่งคน อีกฝั่งเขาขายอะไรกันทางด้านโน้น นะไปเรื่อยๆครับเก็บ นี่นะโอ้ย ให้บรรยากาศเลยอ่ะ นั่งกินข้าวนั่งกินอะไรก็ดู ต่อไปนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งที่เราเดินผ่านมาแล้วคราวนี้เราจะเดินย้อนกลับไป นี่นะนี่ โอ้ชอบอลังจริง ทุ่มทุนสร้างมากนะครับซีคอนบางแค จะมีอีกที่หนึ่งซีคอนศรีนครินทร์เราไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเลย เพราะนี่มีป้ายนิทรรศการนะครูบาศรีวิชัยนี่ ชาติกำโอ๊ยโทษครับโทษครับ นี่นะครับ คนเยอะคนเยอะอาจจะเดินชนกันบ้างนะ ไม่เป็นไรดูคร่าวๆ ถ้าอยากมานะครับ ก็มาได้เลย นี่นะครับนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับมาลงที่สถานี ภาษีเจริญนะ นี่ออกทางนี้ดีกว่า ตรงนั้นคนเยอะแล้วเราเดินมาแล้วด้วย ออกทางประตู3นะครับมันจะมี อุ้ยนี่อะไรอ๋อ รังผึ้งรังผึ้ง ออกทางประตู3นะครับจะมีสกายวอล์กแล้วเดินเข้ามาเลยนี่ บ้าบิ่นบ้าบิ่นนี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับนี่แหนม แหนมพอดีแบบคำเล็กๆเลยนะ นี่อันนี้ครับหมูนะครับอาหารบำรุงต่อมทอนซิล เนี่ยเยี่ยมเลย ไส้อั่วมากันเยอะเลย ก็อย่างว่าเนาะ อาหารทางภาคเหนือเนี่ยไส้อั่วเนี่ยดังเลย หมูฝอยแล้วก็มี ยำแหนมนะเมื่อกี้นี้ <laughs> แล้วมาตอนช่วง6 โมงเย็นนี่ก็โอ้ยเขาจัดเป็นชุดๆนี่ มาตอนช่วงเวลานี้แบบ6 โมงเย็นกำลังหิวเลยนะครับ ข้าวเกรียบก็ทอดเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นพวก มะยมดอง นี่แกงใส่ถุงก็มีนะ กับข้าวต้มยำนี่น้ำพริกอ่องครับ เป็นชุดๆเลย โอ้ยนี่กระทะไปเริ่มเลย นะครับเนี่ย
สาหร่ายเอาไปแช่ช่องฟิตรอได้เจ้า
ข้างในน่าจะเป็นน้ำเงี้ยวมั้งเนาะ ข้าวปุกงา เป็นยังไงเอ่ย
เวฟ แต่ก็แนะนำนึ่งห้ามโดนน้ำเด็ดขาด แช่ช่องฟิตต้องมัดแน่นๆแล้วก็แช่
นี่ครับกำลังให้ความรู้เลย นี่ครก อ๋อ นี่ดูดิคนแบบเดินเข้ามาโอ้ยมีแมลงทอดด้วย <laughs> แมลงทอดนะครับ แมลงทอดนะครับแล้วก็แม่ค้าเชิญชวนดีจัง แล้วก็ พูดแบบ พวกนี้น่าจะมาจาก ของแท้เลยดั้งเดิมเลยเพราะการพูดคำจา สำเนียงอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะ แบบ อ่อนหวานอะนะคนภาคเหนือข้าวแต่นขุนแผนนะครับนี่ ข้าวแต่นน้ำแตงโมนะครับ เดินไปทางนู้นดีกว่า โอ้โหร้านยาวๆเลยดูสิ เนี่ย ไม่ผิดหวังนะครับยังมีอยู่อีกหลายวันนะครับ มากันได้เลย จัดกันยาวๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ นี่ โอ้โหเข้าซอยเข้าซอย นี่นะเขาตันเยอะเหมือนกัน เขาเกี่ยวแล้วดูร้านนะโอ้โห หลากหลาย โอ้นี่อะไรเอ่ยบะจ่างบะจ่างลูกก็40นะครับนี่ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ มีขนมไข่ด้วย นี่ ขนมไข่นะครับ ชอบตรงที่แบบ บรรยากาศเหมือนงานวัดเลย <laughs> นั่งกินกันแบบเนี่ยมาละ20 บาทนะครับ เป็นเมี่ยงคำ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับนะ เครื่องประดับ แล้วก็เป็นพวก ลูกประคบ ยาสมุนไพรนวดต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำตาลสดละ นี่นะครับ ข้าวแต่นเยอะมาก ร่วม10 ล้านเลยอะ แต่นี่ร้านนี้จะทำสดๆเลยอ๋อ ดูดิโอ้โห
ดูก่อนได้นะคะสามอย่างร้อย น้องค่ะได้แล้ว
อืม
ให้เย็นก่อนค่อยรับนะคะ
นี่เขาทำงานสดๆนะครับข้าวเกรียบปากหม้อ มีหลายไส้เลยนะครับเขียงอ่ะ เขียงมาขายด้วยเป็นไม้ฉัตรเขียงตะพุนแปลกดี นี่นะนี่ เขียงลวดลายบนเขียงก็ มีมนต์ขลัง <laughs> โอ้อันนี้เป็นแบบพุทราจีนเชื่อมนะครับนี่ โอ้โห ยาวเลยอ่ะดูสิ โอ้โห ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องบกเครื่องทองเหลืองนะครับนี่เครื่องทองเหลือง โอ้โห เยอะจริงๆแต่ช่วงนี้เราเห็นอะไรที่ เราไม่เคยได้เห็นเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปงาน บวชลูกแก้ว ชื่ออะไรนะ ปางสางรองใช่ไหมถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนี่โอ้ ก็เราได้เห็นนะชุมชนชาวไทยใหญ่นะครับลูกหลานเขามาบวชกัน ก็ แต่งตัวสวยๆแล้วก็เราไม่เคยเห็นเลยอะ แล้ววันนี้เราก็ได้มาเห็นงาน ออกแนวล้านนานะครับ เขายกแบบว่า โอ้พูดไปดีแบบพูดไม่ออกนะเพราะว่า มันอินอะเพราะว่าเวลามาเดินนะฮะมาเดินแล้วเนี่ยดนตรี ด้วยแล้วครับคนเขาแต่งชุดพื้นเมืองของเขานะครับแล้วก็เอาของมาขายเนี่ยเขาตั้งใจเลยนะครับแล้วเราก็ได้เห็นของแปลกๆใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ โอ้ ถือว่าเปิดโลกทัศน์แล้วก็ได้ความรู้นะครับ ก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับที่ซีคอนบางแคนะครับนี่ โอ้ วายครับวาย มีวายบ๊วยวายอะไรแปลกๆเยอะแยะเลย <laughs> ขนมลูกตาลขนมลูกชุบนะครับ เนี่ยเดินไปสักพักหนึ่งจะเริ่มซึมซับแล้วก็เอ้ยมันเหมือนได้ไปเที่ยว ไม่ได้เวอร์ไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยแต่แบบโอ้โหนี่ไก่อบโอ่ง โอ้ดูดิ โอ้โห เยิ้มๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสนุกสนาน เนี่ยเราคงไม่เดินเข้าไปข้างในแล้วเพราะว่า แน่นเหลือเกินนะครับ แต่ดูการจัดร้านจัดอะไรของเขาเนี่ย ดูสิ เป็นไม้ไผ่เป็นไม้เป็นแบบ เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ไปต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเราได้ยินเสียงเพลง แล้วก็การเจรจาค้าขายของ แม่ค้านะครับมันก็จะได้สำเนียงแบบ แปลกๆหูไปนะครับอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวนะครับ นี่เขามีการผูกข้อไม้ข้อมือกันนะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อ๋อ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้เราก็จะมาปิดคลิปกันแถวๆบริเวณ เวทีทั้งสองฝั่ง นะครับนี่ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่งกิ้งก้างนะครับติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันด้วย อารมณ์และบรรยากาศ ชื่นมื่น ชิลๆนะครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ